รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยผงซักฟอกออล กาแฟปรุงสำเร็จชนิดผงตราบัดดี้ดีนสลิมสเลน หาล้านบ้านกับมนรักสองฝั่งคลองในรูปแบบ VCD และ DVD ที่7-Eleven and Book Smile และห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไป ส่ง SMS เลขหน้าบัตรต่างๆของธนาคารกรุงไทยเพื่อลุ้นสร้อยคอทองคำทุกเดือนสนใจโทร 1551
ได้แล้วค่ะ
ขอบใจจ้า นี่พวกเธอ รู้ไหมเนี่ยนะเป็นการซื้อที่คุ้มค่าที่สุดในชีวิตของฉันเลยอะ ฉันเนี่ยไปซื้อเครื่องช่วยฟังมา เมื่อก่อนอะหูฉันเนี่ยยังกระท่อนไม้ฟังอะไรก็ไม่ค่อยได้ยินเลยแต่ตั้งแต่ซื้อเครื่องช่วยฟังมาเนี่ยนะขนาดกาต้มน้ำนะดังปุดปุดปุดอยู่ชั้นล่างนะฉันนอนอยู่ชั้นสองอะฉันยังได้ยินเลย แล้วแค่นั้นยังไม่พอนะขนาดเสียงเครื่องยนต์อะไกลจากบ้านฉันตั้ง2 กิโลอะฉันยังได้ยินเลยเธอ
โอ้ย เธอราคาเท่าไหร่อ่ะซื้อมาแพงไหม
อ๋อ อีก15 นาทีบ่าย 2จ้า
สนับสนุนโดยยาริสีดวงทวารหนักตราใบห่อมีชนิดเม็ดและชนิดแคปซูล คอตตอนบริสุทธิ์แบบไม่มีรอยต่อพรีเมียร์ซาติน พัดลมมิราประหยัดไฟเบอร์ 5 ยาดองเหล้าตราเสือ11ตัวชนิดน้ำบำรุงร่างกายยาดองเหล้าตราเสือ11ตัวบำรุงโลหิต มหัศจรรย์มาสคาร่าระบบสั่นจากอารอน
ขอบคุณคุณนายมากนะครับที่บริจาคเงินทองเหล่านี้ก็ไม่ไปไหนนะครับก็อยู่ที่เด็กๆนี่นะครับเอ้าไปขอบคุณคุณนายยัง
เสร็จแล้วก็มาเข้าแถวกัน
เอามาเข้าแถวมาลูกมาตรงนี้ลูกมานะ ขอบคุณคุณนายเขาซะคราวหน้าเขาจะได้มาเยี่ยมเยียนเราอีกนะครับ ผมจะเปลี่ยนเสื้อผ้าไปที่เหรอครับเนี่ย ไม่เปลี่ยนตรงนี้เลยเหรอครับ คุณนายเป็นไรอ่ะ
พี่ใจเย็นนักข่าวอยู่เยอะ
ไม่เป็นไรคะทำไมตัวสั่นอย่างนี้นะคะ
อ๋อไม่เป็นไรค่ะฉันหนาวฉันรักเด็กค่ะ
เอาให้ยังไงเนี่ย หมูแดง
ครับ
เสื้อคุณนายลูก
อยู่นี่ครับ แล้ววันหลังฉันจะมาเยี่ยมใหม่ ของคุณนายเขา
นี่ไปเอาของคุณนายเขามาทำไมไปคืนคุณนายเขาโอ้ยเด็กๆ
ต้องขอโทษด้วยนะครับ
ไม่เป็นไรค่ะ
เด็กๆก็ซุกซนแบบนี้แหละครับ
เด็กกันนะคะ
จ้า
คุณนายครับเงินที่ให้มา3 ล้านผมว่าเอาคืนคุณนายไปแล้วไปซื้อกางเกงในตัวใหม่ใส่สักหน่อยดีกว่าไหมครับ จะดีไหมครับ
ไม่เป็นไรแล้วค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยเขาไม่อยาก จะถอดเสื้อผ้านะคุณเขาอาย แล้วช่วงนี้เขามีเด็กด้วยอะ
แดงเอาไปให้คุณนายลูก
คุณนายสวมครับ
สวมครับ
คุณนาย ขอผ่าหลังรุ่นใหม่ผ่าหลัง
ครับคุณนายครับต้องขอโทษด้วยนะครับเด็กๆอาจจะซุกซนไปหน่อย
คุณป้าครับ
นะ
ขากางเกงอยู่นี่ครับ
เสื้อ
ไม่เป็นไรละค่ะฉันจะรีบไป
เกือบซวยแล้วเห็นไหมล่ะ แต่ไม่เป็นไรวันนี้คุณนายบริจาคมา
3 ล้าน เยอะมาก
ต่อไปก็มีเงินซื้อข้าวต่อ
นายอะไรคะ
ลืมอะไรป่ะครับ
ลืมสิคะ ลืมไปว่าค่าชุดฉันเนี่ยฉันยังไม่ได้คิดค่าเสียหายที่เด็กทำชุดฉันขาด ชุดนี้ ขาดอีก300ถึง3 ล้าน ฉะนั้นแล้วหักแล้วคงเหลือแค่300เอาไว้ที่ นอกนั้นเป็นค่าชุดค่ะ
นายครับ เอา3 ล้านไปเอา300เฮ้ยแล้วมันจะพอค่ากับข้าวเหรอเนี่ย
โอ้ยชุดไม่แพงยังครับ
ทำไมเป็นอย่างนี้
อ้าวนั่นแล้วยายปลาพยูนใส่วิกยังไม่ไปเหรอครับ
วันนี้ไม่ต้องวิ่งเข้าไปขอบคุณกันนะครับ
ครับ
ขอบคุณมากครับคุณนายครับ
ค่ะ
โอ้โหจะยังไงก็ แล้วแต่คุณนายก็แล้วกันจะร่วมทำบุญเท่าไหร่ก็ได้ครับ
ค่ะวันนี้ก็ใจดีนะคะเอาซองมาให้
โอ้ ขอบคุณมากครับ
ค่ะ
ซองละเท่าไหร่ครับเนี่ย
ซองผ้าป่าค่ะ ช่วยใส่หน่อยเถอะ นะช่วงนี้ จะได้มีเงินมาเลี้ยงเด็กๆนะเดี๋ยวฉันจะมาเอาขอบคุณมาก
เดี๋ยวคุณนายครับตังค์มีแค่300เอามาตั้ง4 ซองมันจะพอแหละครับเนี่ย
ตายแล้วเด็กๆทำไงดีอะฮะเงินบริจาคก็เหลือแค่300ยังโดนซองผ้าป่าอีกเนี่ย โอ้ยตายแล้วคุณเลยทำไงกันดีอะ
อย่างนี้เห็นทีจะต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว
ถามจริงอะเปิดโต๊ะบอลมา10 กว่าปีแล้วเงินนี่ก็มีเยอะแยะรวยเอารวยเอาเมียก็ไม่มีลูกก็ไม่มี ผมอยากจะฝากตัวเป็นลูกบุญธรรมสักคนได้ไหมเสีย
โอ้ แสดงว่าตกนรกมากเลยถ้าได้ลูกเป็นลูกบุญธรรม
เสียถามหน่อยทำวงการบอลอยู่วงการบอลมานานยัง
อ้าว ตั้งแต่เด็ก
รู้ว่างั้นเรื่องบอลเนี่ย
โอ้
ถามอะไรหน่อยได้ไหม
ยังไง
ทำไมสนามฟุตบอลถึงเป็นสี่เหลี่ยม
อ้าว เพราะเขาต้องสร้างสี่เหลี่ยมจะได้ว่ามีมุมเตะมีออฟไซด์แล้วเตะมุม
ไม่ใช่
ทำไม
ถ้าสร้างเป็นวงกลมเนี่ยรถมันจะเข้ามาวิ่งเล่น
อ๋อกลัวนักบอล วิ่งเวียนหัว
ใช่
<laughs>
เสีย ทำไมสนามฟุตบอลต้องปลูกหญ้า
อ้าวถ้าปลูกต้นมะม่วงแล้วมันจะวิ่งแล้วชนกัน
เสียครับทำไมนักฟุตบอลถึงต้องใส่รองเท้าสตาร์ทครับ
อ้าวไม่ใส่มันก็เจ็บขาสิ
ใช่ถ้าใส่ส้นสูงมันจะกลายเป็นนักร้อง
เอ้ยนี่ตลกนะ
เสียครับ ทำไมผู้รักษาประตูต้องใส่ถุงมือครับ
เอาไว้จับบอล
ไม่ใช่
ทำไม
ถ้าใส่ถุงยางมือจะเป็นอย่างนี้ครับ เสียครับ
อะไร
ทำไมกรรมการเขาถึงใส่สีดำครับ
อ้าวเขากลัวว่าเดี๋ยวมันจะไปเข้ากับไอ้นักบอล
ไม่ใช่ครับ
อะไร
มันไปงานศพพ่อมันครับ นี่นะพูดถึงนักฟุตบอลแต่ละคนเนี่ยผมชอบมีอยู่ในใจผมคนหนึ่ง
โอ้ยนักฟุตบอลต่างประเทศไม่ต้องห่วงเราคนไทยควรภูมิใจว่าคนไทยเราไปอยู่กับบอลโลกหลายๆทีม
ใครเสียสติเสียหรือเปล่าเนี่ย มีที่ไหนนักฟุตบอลไทยไปอยู่บอลโลก
อ้าวไอ้เจอหลาดเนี่ยอยู่ใต้นะอยู่สุราษฎร์
สตีเฟนเจอราร์ดอยู่ทีมเชลซี
นั่นแหละ
เอาแล้วไปอยู่ใต้ได้ไง
เอาคนสุราษฎร์
รู้ได้ไงคนสุราษฎร์
เจอราดเจอราด ไปตลาดเจอราด เจอราดแล้วไหมเจอราดแล้วเจอราด
อ๋อสตีเฟนเจอราร์ดนี่จริงๆนี่เป็นคนสุราษฎร์
อ้าว
เลยเรียกเจอราดเจอราด
อ้าว แล้วก็อีสาน
ใครอีสาน
แมนยูไง
แมนยูนี่ของอังกฤษ
อีสานแมนบอ
แมนยู
นั่นไง เห็นไหมล่ะ
ตายแล้วเป็นไปได้ไงเนี่ย
มันยังไม่ตายมันยังอยู่
โอ้ใจอีสานจริงๆด้วยแล้วที่ไหนอีกอะ
ที่จันทบุรีอะ
จันทบุรี
ไปจากนครไปจากจันทบุรีคนชื่ออะไรอะไรนะ
อาซาฮี
นั่นนะอาซาฮี
เขาไม่ได้อาซาฮีอาซาฮิไม่มี
อ๋อมันขายพัดลมฮาซาฮีก่อน
เสียนี่ปิ้นป้อนไปเรื่อยเปื่อยเอาดีกว่าเสียอย่าคุยกันดีกว่าเดี๋ยวคุยกันเรื่องบอลแล้วเดี๋ยวมีต่อยกัน
ไม่คือมีอะไรอารมณ์ดีหน่อยเพราะว่าคนมาแทงบอลเยอะ ว่าไงเทียนหยดเอ้ยเทียนหอม อยู่กับอัวมาเนี่ยเกือบปีแล้วทำงานได้ทุกตำแหน่งหรือยัง คนที่จะอยู่กับอัวได้เนี่ยนะลูกน้องนี่นะต้องทำงานให้ได้ทุกตำแหน่งถึงจะอยู่ได้นะ
โอ้โหเสีย
ฮะ
แล้วจะให้เป็นอย่างอื่นได้ยังไงอ่ะก็ในเมื่อวันๆดูสิเนี่ยให้นั่งจดแต่โพยบอล จะให้เป็นอย่างอื่นได้ยังไง ดูแขนข้างนี้ก็โตเอาโตเอาขืนทำอย่างนี้ไปอีกสัก2 ปีนะ แขนข้างนี้สงสัยฟาดช้างป่าตายแน่ๆเลย
โอ้ยมีประโยชน์ จะได้ช่วยไปอุ้มช้างอาบน้ำ ยังไงไงต้องทำให้ได้ฝึกให้ได้ทุกตำแหน่งกันแล้วกัน ไป
อะไรอะพี่ชัย แล้วนี่ใครอะคะ
ไม่ต้องตกใจแล้ว ไอเนี่ยมันก็เป็นคนที่มันติดหนี้พนันบอลเสียท่านเอง <laughs> เนี่ยมันก็เพิ่งเสียบอลมาหูหนึ่ง
มึงรู้ได้ไงมันเสียหูหนึ่ง
ก็นั่นไงหูมันยังติดผ้าก๊อตอยู่เลยพี่ดูดิ
น้องเอ้ยลำพังมีหูสองข้างหูมึงก็ตึงพออยู่แล้ว เรียกอะไรก็ไม่ค่อยได้ยินดันมาเหลือข้างเดียวทำไมไม่เสียสองหูไปเลยวะ จะได้ร้อนกลายเป็นปลาไหลไป เฮ้ยถามจริงอะ
ครับพี่
มันติดหนี้เสียเท่าไหร่วะ
ไอ้นี่นะมันติดหนี้พนันบอลเสีย5 คู่ 20พี่
5 คู่
ใช่
20
20
โอ้ยมึงนี่หน้าด้านมากเลย
<laughs> มันเหรอพี่
มึงเนี่ยหน้าด้านไอ้เว้น20 บาทมึงจะไปจับมันไหนเหรอ
อ้าวกฎก็ต้องเป็นกฎแทงบอลก็ต้องจ่ายจะ20หรือ100หรือพันก็ต้องจ่าย
ก่อนบ่ายคลายเครียด ก่อนบ่ายคลายเครียด
สนับสนุนโดยชาตรามือชาดีๆสำหรับคุณเข้มข้นหอมอร่อยถูกใจผู้ดื่มดื่มทุกวันได้ประโยชน์ทุกวัน ขิงผงสำเร็จรูปตราบ้านสมุนไพรเหมาะสำหรับร้านนวดและสปาหาซื้อได้ที่บิ๊กซีและคาฟูทุกสาขา เพิ่มคุณประโยชน์ให้กาแฟถ้วยโปรดของคุณด้วยกาแฟพลอยใสจากพลอยใสเฮลท์แคร์ เวสเทิร์นยูเนียนบริการโอนเงินทั่วโลกรวดเร็วเชื่อถือได้ เมื่อไอใช้ยาแก้ไออาปาเช่สัญลักษณ์รูปคนป่าอาปาเช่
เอาไงดี
เลยพามาจัดการ
เสียต้องจัดการลงโทษมันนะครับ
ไม่ต้อง
ผมฆ่ามันเลยไหม
ใจเย็นๆเทียนหอม ไหนบอกว่าเบื่อที่จะจดโพยฉะนั้นลองแสดงความเหี้ยมโหดให้อ้วเห็นหน่อยดิ สั่งสอนมัน
เสียใจด้วยนะไอ้น้อง ที่มาเจอคนอย่างพี่ อย่างเงี้ยติดหนี้เสียอย่างเงี้ยมันต้องสั่งสอน งั้นพี่จะสั่งสอนแก
โชว์เลย
กอเอ๋ยกอไก่
อะไร
เนี่ย
อะไร
ทำไมไปตีเขาแรงขนาดนี้
สั่งสอนอะไร
เอาก็สั่งสอนนะเสีย
ยังไง
เอาก็ เนี่ยสั่ง
ไหนสอน
ก็เอ๋ยกอไก่ก็สอนเนี่ย
เสียเอาอีกที
มานี่มานี่มานี่ เสียอย่าให้มันเป็นเยี่ยงอย่างเสียต้องโหดๆเลยนะเสีย เสียต้องสั่งสอนมันนะครับจะได้ไม่เป็นเยี่ยงอย่างกับคนอื่นครับ ลิอาจอยากเล่นพนันบอล
ดูว่านี่ เป็นไง
มึงแทงกูทำไม
ก็มาขวางทำไมเล่า
เสียบ้าแทงมาโดน
การมันก็เสีย
ข้าจะให้โอกาสแกอีกครั้งหนึ่ง
เดี๋ยว20 บาทยังมีโอกาสกันอีกเลย
ปล่อยมันไป
ฮะ
แล้วเอาไอ้นี่ไปโรงพยาบาลด้วย
ได้ครับเสียไอ้
แค่เงิน20 บาทแทงลูกน้องทั่วไปหมดเลย
พี่
ทำงานใจอ่อนอย่างลือเนี่ย กิจการธุรกิจร้อยล้านพันล้านไม่มีทางสำเร็จ เห็นทีว่าจะต้องทำอะไรจริงๆจังๆซะแล้ว ว่าจะต้องไปเอาที่ดินที่ทำเลดีคืนมา เป็นของอัวให้ได้
แล้ว ที่ดินที่เสียว่ามันคือที่ไหนอะคะ
ที่ดินที่ ศูนย์สงเคราะห์เด็กพิการซ้ำซ้อน
ศูนย์สงเคราะห์ หนูแดง ลูกแม่ แล้วเสียจะไปเอามาได้ยังไงอะคะ ก็เห็นเขาบอกว่าที่นั่นเนี่ย ที่ดินออกจะสวยอย่างนี้มันก็ต้องราคาแพงสิคะแล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยเจ้าของที่ดินเนี่ยได้ยินมาว่าเขาออกจะรักเด็กมากไม่ใช่เหรอคะแล้วเขาจะยอมขายให้เหรอคะ
เรื่องนั้นหรือไม่ต้องห่วง เพราะไอ้เจ้าของที่ดินที่นั่นมันเป็นหนี้บอลไว้20 ล้าน แล้วดูแล้วน้ำหน้าอย่างมันไม่มีทางที่จะหาเงิน20 ล้านมาใช้อัวแน่ อัวจะต้องเอาที่ดินมันคืนมาให้ได้
เสียสวัสดีครับ
ว่าไงเอกราช
ผมมีธุระมาคุยกับเสียนะครับ หนี้สินที่ผมติดเสียอยู่นะครับผมขอผัดผ่อนไปก่อนได้ไหมครับเสีย
เห็นไหม <laughs> พูดถึงไก่ ไก่ก็มา
ถ้าเสียไม่เชื่อใจผมแล้วก็ถ้าอย่างนั้นผมเอารถมาวางเสียไว้ก่อนได้ไหมครับ
รถอะไร
เสียครับ กุญแจครับเสียครับ
โอ้ยรถอย่างนี้ต้องใช้กุญแจหรือเป็นหนี้ไว้20 ล้านยังมีอารมณ์สนุกสนานกับอ้วนงี้เหรอ
เสียครับแต่รถผมแต่งมาเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ครับเสียนี่ครับพวงมาลัยโมโม่ครับ
โอ้ย20 ล้านเป็นหนี้ยังมีอารมณ์
พร้อมกับเครื่องเสียงนะฮะ
โอ้วิทยุติดรถ
ครับเสียครับกุญแจอยู่นี่ครับเสียรับไว้เถอะครับหนี้เก่าเอาไว้ก่อนนะครับให้โอกาสผมแก้ตัวอีกสักครู่เดียวเท่านั้นนะครับเสียผมขอร้องนะครับ
เอาเก็บไว้เถอะ
ทำไมล่ะครับเสียไม่ลองขับดูก่อนล่ะครับ
ไม่ต้องยังไม่ถึงเวลา ไว้รอให้ได้เวลาแล้วว่าจะไปนั่งอัวเอง
เสียครับนี่ผมลงแม็กมาให้นะครับ แม็ก42นะครับเสีย
มีแม็กด้วย เอาละนี่คุณเอกราช ผมบอกนะหมดเครดิตสำหรับอัวแล้ว
เอาเสีย
หรือหาเงินมาให้อัว20 ล้านให้ได้ภายใน3 วัน ถ้าไม่งั้น หรือ เอาข้าวเอาของย้ายดกย้ายเด็กออกไปจากศูนย์ของเรื่อยได้
เสียครับผมไม่มีเงินสดขนาดนั้นนะครับเสียตั้ง20 ล้านน่ะ
ไม่มีเงินสดแต่หรือมีทรัพย์สินไง ที่ศูนย์นั่นไง
โอ้เสียครับให้โอกาสกันบ้างสิครับคนเรา10 ปีใช้หนี้ก็ไม่สายหรอกครับ
ว่ายื่นคำ
อะไรครับ คำหัก
ว่าขอยื่นค
ำตัด
ว่าขอยื่นคำ
ฉีก
ยื่นคำขาดภายใน
ก็เสียพูดได้ทำไมไม่พูดตั้งแต่ที่แรกล่ะครับมาทำท่าอะไรให้มันตลกอยู่ได้
ให้เลือได้ตื่นเต้นให้เลือได้ตื่นเต้น
เสียแต่งตัวแบบนี้ผมก็ตลกพออยู่แล้ว เสียไม่ต้องมาเล่นอะไรหักหักตัดตัดหรอกครับเสีย
เอาล่ะภายใน3 วัน20 ล้านไม่ได้ขนของออกจากศูนย์5 5 ตัว5 5 5 5 5
เสียครับเสีย แล้ว ผมจะทำไงอะตั้ง20 ล้านอะ อะไรวะเนี่ย
พวกเรา มานี่เลย มาเล่น ชิงลิงเกิดกันไหม
มีแต่ลิงชิงบอล
แหละ
ไม่ใช่ลิงชิงบอลลิงชิงทรัพย์ ลิงชิงทรัพย์ติดคุกหลายปีนะ
เล่นลิงชิงบอล
ลิงชิงบอล
โออา
ก็ต้องบอกว่าลิงชิงพาราดอน
แล้วทำไงอ่ะ ทำอย่างที่เขาทำกันนั่นแหละ โออาน้อยออก ให้แพ้เป็นลิง
ได้
โออา
น้อย อะไรวะ
ออกแล้วเล มันออกไปตอนไหน
ไม่รู้มัน ไม่เป็นไรมันออกแล้วก็เหลือเรา3 คนเอาอาใหม่
โออาน้อยออก
ฉันออก
เดี๋ยว ออกได้ไงยังขวางลำอยู่เลยอ่ะ
อ้าวทำไมออกได้ไงนี่ไงอ้าววับน้อยออกเลย
เหลือ2 คนก็เรามายันยียาวๆเป้าๆชุ่มๆ
อะไรนะ
ยันยียาวปักเป้ายี่ชุบ
อย่างเงี้ยแหละ
พูดดิ
ยันยียาวๆเป้าๆชุ่มๆ
โอ้ยถ้าพูดไม่ได้เดี๋ยวจะยันไปนู่นเลย